สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดบทความจากคุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลและทนายตั้มดังนี้ครับ ทันทีที่ผมได้ทราบข่าวว่าทนายตั้มจะเข้ามาดูแลเรื่องคดีให้กับลุงพล รวมไปถึงคอยป้องปรามกลุ่มที่ไม่ประสงค์ดีกับลุงทุกหมู่เหล่า เพื่อไม่ให้พวกเขาเข้ามารังแกลุงพลได้อย่างสนุกมือสนุกปากเหมือนที่ได้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อช่วงก่อนหน้านั้น ตามความรู้สึกที่สัมผัสได้ในขณะนี้เหมือนผมกำลังมองเห็นช้างพลายหนุ่มที่น่าเกรงขาม ที่กำลังก้าวเดินเข้ามาอย่างช้าๆแต่มั่นคง เพื่อปกป้องแพะตัวหนึ่ง ที่กำลังอ่อนแรงและอ่อนต่อโลกซึ่งกำลังตกอยู่ในวงล้อมของฝูงหมาป่าเจ้าเล่ห์ที่กำลังหิวโซ แต่พอฝูงหมาป่าเหลือบไปเห็นช้างพลายหนุ่มเข้าเท่านั้น ก็เกิดอาการลังเลจนต้องหันมามองหน้ากันเลิกลัก โดยไม่กล้าผลีผลามเข้าไปรุมกัดรุมทึ้ง เจ้าแพะตัวนั้นต่างก็ได้แค่ยืนเห่าหอนอย่างหงุดหงิดรำคาญใจ ต้องแบบนี้สิครับ จึงจะเรียกได้ว่าเป็นการเผชิญหน้าที่สมน้ำสมเนื้อ ไม่ต้องทนเห็นแพะตัวนั้น ต้องถูกรุมกัดรุมทึ้ง อยู่ข้างเดียว ส่วนกองเชียร์ของฝูงหมาป่าก็เหลือเดนเสียจริงๆ เพราะทั้งๆที่เห็นว่าพวกพ้องของตน รุมรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าอยู่แท้ๆแต่กลับตะโกนยุยงให้ออกแรงขบกัด อย่างหนักข้อขึ้นไปอีก ถึงตรงนี้ผม ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจิตใจของกองเชียร์เหล่านี้ทำด้วยอะไรกันแน่ จึงได้สะอกสะใจ กับการต่อสู้ที่สุดแสนจะรันทดหดหู่และไร้ซึ่งความยุติธรรมโดยสิ้นเชิงอย่างนี้ได้ แต่หลังจากการปรากฏตัวของช้างพลายเชือกนี้ผมก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านจดข้อความต่อไปนี้ใส่สมุดบันทึกไว้เลยว่านับจากนี้สถานการณ์เลวร้ายที่ลุงพล จำต้องเผชิญมาอย่างยาวนานก็เริ่มคลี่คลายความตึงเครียด ลงทีละน้อยจนกระทั่งกลับคืนเข้าสู่โหมดของความสงบเรียบร้อยในที่สุดสำหรับนัยยะที่ผม จะขอหยิบยกมาสนับสนุนข้อความประโยคนี้ก็คือหากจะว่ากันไปแล้ว ลุงพลก็เปรียบเสมือนผู้ป่วยที่ต้องรีบทำการรักษาอย่างเร่งด่วนและ ต้องเป็นหมอที่สามารถจะเยียวยาทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ซึ่งหมอหนุ่มไฟแรงและเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถท่านนี้ ถือได้ว่าเป็นหมอที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่ผู้ป่วยคนนี้ต้องการ เนื่องจากเขาสามารถที่จะรักษาอาการทั้งสองด้านนี้ควบคู่กันไปด้วย ทั้งในด้านของการรักษาโรคและการเยียวยาสภาพจิตใจ และนับว่าเป็นผู้หนึ่งที่มีความครบเครื่อง ทั้งทางบู๊และทางบุญ จากจุดเด่นที่น่าประทับใจเหล่านี้นี่เอง ที่ทำให้ผมเกิดความเชื่อมั่นในฝีมือฝีไม้ลายมือของหมอท่านนี้เป็นอย่างยิ่ง ประกอบกับเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆที่คุณหมอท่านนี้ได้แสดงฝีมือ จัดยาชุดใหญ่ฉีดใส่เชื้อโรคตัวแสบจนหงายเงิบไม่เป็นท่า ทำให้ผมเกิดความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่า นับจากนี้คนไข้ที่ชื่อลุงพลจะอยู่ในความดูแลของคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่ถูกคนแล้ว บทความจากคุณโซดาน้ำ ความคืบหน้าล่าสุด คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตสสประชาธิปัตย์กล่าวว่า คดีนี้เป็นการตายที่ผิดธรรมชาติ พนักงานสอบสวนก็ต้องชันสูตรพลิกศพให้ทราบสาเหตุการตายเพราะอะไร เริ่มแรกจริงๆแล้ว พนักงานสอบสวนตั้งประเด็นไว้ว่าถูกฆาตกรรมหรือถูกฆ่า เมื่อระยะเวลาทอดออกไป จะเห็นได้ว่าหมายจับจะเป็นการแจ้งข้อหาทอดทิ้งเด็ก ไม่ได้มีข้อหาฆ่าผู้อื่น แล้วก็บังเอิญว่าผู้ต้องหารายนี้เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ เป็นคดีที่ประชาชนสนใจ หรือจะเรียกว่าโหนกระแสก็ได้ กรณีทนายแบ่งเป็นสองฝ่ายก็เป็นเรื่องปกติ เพราะทุกคดีไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่งก็จะมีทนายทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว ส่วนประเด็นที่สังคมประเมินฝีมือของทนายษิทราเทียบกับทนายวินัย อย่าไปประเมินเลย ตนก็ไม่รู้จักทั้งสองทนายทั้งสองฝ่าย บางทีทนายก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์พยานและหลักฐาน ต่อให้เป็นทนายเทวดา ถ้าพยานหลักฐานแน่น ก็สู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคดีนี้ต้องดูว่าแต่ละคนมีหลักฐานอยู่ในมือแค่ไหน อย่างไรก็น่าจะก้ำกึ่งกัน ขึ้นอยู่กับพยานและหลักฐานมากกว่า ส่วนการโยงคดีมาเป็นเรื่องของการเมือง ในกรณีที่ฝ่ายผู้ต้องหาไปยื่นคำร้องต่อกมธ.ให้สอบสวนตำรวจ อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่โต สามารถทำได้ แต่จะสมควรหรือไม่ ปกติหลายคดีก็มีการไปร้องที่สภาผู้แทนราษฎร เพียงแต่ว่าจะเป็นข่าวหรือไม่เพียงเท่านั้น ดังนั้น การไปที่กมธ.ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเป็นคดีใหญ่ก็เป็นข่าว และต้องดูว่าสมควรหรือไม่ ในความเห็นของตนคิดว่าอย่าดึงการเมืองเข้าไปเกี่ยวเลย สู้กันตามพยานหลักฐานจะดีกว่า ถ้านำการเมืองเข้ามาเกี่ยว อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเสียเปรียบ ถูกเอาเปรียบ ด้านนักการเมืองดังอีกคนหนึ่งนะครับ คือคุณชวนหลีกภัย ได้ให้ข่าวไว้ว่า ชวนลั่น ใครมีปัญหาพึ่งสภาได้ หลังนายกติงศิระรับหนังสือลุงพล ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการตั้งข้อสังเกตถึงความเหมาะสมกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา หรือน้องชมพู่ เข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับนายศิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรเพื่อตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ กรณีที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร การออกหมายจับ ชัยพลวิภาหรือลุงพลโดยระบุว่ามีพฤติการในการหลบหนี ว่ากรณีดังกล่าวเป็นเรื่องส่วนบุคคล สภาเป็นพื้นที่สาธารณะที่คนเข้ามาได้ แต่จะเกี่ยวกับสภาหรือไม่ ก็ต้องดูว่าภารกิจอะไรที่สภาทำได้ โดยทั่วไปคนที่มีปัญหาก็จะมาพึ่งสภา เนื่องจากมีกรรมาธิการแต่ละชุดทำหน้าที่อยู่แล้ว ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้มเบาใจได้แล้ว สภาทนายความชี้ ศาลยังไม่ได้ตัดสิน ผิดปลอมเอกสาร ถอดใบวิชาชีพไม่ได้ กรณีมีการขุดคุ้ยข่าวเก่าของทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มที่ถูกพนักงานสอบสวนสน.ศาลาแดง เข้าแจ้งความกับเจ้าพนักงานสอบสวนสน.มีนบุรี กระทั่งสรุปสำนวนสั่งฟ้องเกี่ยวกับการใช้หลักฐานเท็จ เพื่อช่วยเหลือเอมี่อมาเรียจาคอบให้หลุดคดียาเสพติด โดยทนายษิทราถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับกุมตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 63 และได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี ซึ่งทนายษิทราให้ข้อมูลว่าขณะนี้อัยการกำลังจะยื่นเรื่องฟ้องต่อศาล โดยเอกสารต่างๆที่ถูกกล่าวหานั้น นายปุญญวัฒน์แฟนหนุ่มของเอมี่อมาเรียจาคอบเป็นผู้หามาให้ ล่าสุดนะครับ ทีมข่าวได้เดินทางไปยังสภาทนายความในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อสอบถาม ทนายนิพนธ์ จันทเวชเลขาธิการสภาทนายความกล่าวว่าทนายความเป็นผู้ทำงานอยู่บนความขัดแย้งบางครั้งก็อาจจะถูกอีกฝ่ายฟ้องอยู่เป็นประจำแต่ในกรณีของทนายษิทราต้องพิจารณาดูว่าการปลอมแปลงเอกสารนั้นนำเอกสารไปใช้อย่างไร และทนายความมีความเกี่ยวข้องมีส่วนอย่างไร ซึ่งหากทนายความมีส่วนในการปลอมแปลงเอกสารก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายมารยาททนายและกฎหมายอาญา โดยปกติแล้วสภาทนายความจะมีคณะกรรมการมารยาทที่จะคอยพิจารณาว่าทนายแต่ละคนมีพฤติกรรมเข้าข่าย ผิดกฎหมายมารยาททนายความตามที่พรบทนายความปีพุทธศักราช 2528 หรือไม่ ซึ่ง ตราบใด ยังไม่ถูกลงโทษทนายความดังกล่าวก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เสมอสำหรับการนำเสนอเรื่องของทนายความแต่ละคนเข้าที่ประชุมนั้นทำได้2กรณีได้แก่ 1. ความปรากฏซึ่งคณะกรรมการเห็นเอง ไม่ว่าจากข่าวหรือทราบความมา 2. มีผู้ร้องเรียนซึ่งคณะกรรมการจะนำคำร้องเข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณาว่าทนายความผู้ถูกร้องเข้าข่ายมีความผิดหรือไม่ แล้วพิจารณาต่ออีกว่า ความผิดนั้นเป็นจริงอย่างไรเพื่อพิจารณาโทษลำดับต่อไป โดยโทษที่บัญญัติไว้กำหนดไว้ตั้งแต่ 1. ว่ากล่าวตักเตือน 2. ภาคทัณฑ์ 3. ห้ามเป็นทนายความ มีกำหนดไม่เกิน 3 ปีและ 4. ลบชื่อออกจากสภาทนายความ